ไอ้พวกที่ขาดซุกอยู่หลังกระโปรงผู้หญิงเนี่ย เขากลัวอะไรคุณเขาถึงพยายามขัดขวางสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็น ให้ไพ่บอกความจริงเนาะ กลุ่มพลังงานบุรุษที่ชอบซุกอยู่หลังกระโปรงผู้หญิงหรือเอากระโปรงผู้หญิงคลุมหัวเนี่ย เขากลัวอะไรคุณเขาถึงพยายาม ขัดขวางสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นมาดูการชมหน้า ไอ้พวกผู้ชายเหล่านี้ ผู้หญิงสำหรับเรานี่ไม่ใช่อุปสรรคละ ผู้หญิงนี่คือแบบเบาๆเบเบมาก <laughs> ที่จะมาเป็นศัตรูคู่แข่ง บุรุษทั้งหลายแต่บุรุษที่บางคนเนี่ยอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิงนะบุรุษบางคน ผู้ชายกลุ่มนี้กลัวอะไรคุณกลัวอะไรคุณมาดูสิ ผู้ชายที่กลัวผู้หญิงจนต้องแบบ เขาเรียกอะไรนะ รวบรวมคน รวบรวมคนในการต่อต้านคุณ กับสิ่งที่คุณทำและสิ่งที่คุณเป็น กลุ่มพลังงานเหล่านี้มาดูกันว่าเป็นใคร ดูตัวตนคุณก่อน ตัวตนที่ได้มาเจอคลิปนี้ <coughs> Coaching Empowerment เนาะโค้ชพร โค้ชที่ทำให้คุณ มีพลังงานชีวิต โค้ชที่ปลดล็อกตัวตนของคุณโค้ช Higher Self ตัวตนที่สูงกว่า บอกเลยไม่หลบทางให้ใครนะจ๊ะ แข่งได้จ้ะแต่จงแข่งด้วยทักษะความสามารถไม่ใช่แข่งด้วยวิธีสกปรกโสโครก ไม่เคยกลัวคู่แข่งเลยค่ะ พลังงานหลักโอ้ไม่กลัวได้ไงตัวตนหลักคุณคือหกไม้คุณไม่ยอมใครนะจ๊ะถ้าคุณลงสนามอะไรเนี่ย ไม่มีอะที่คุณจะแพ้อยู่ที่คุณจะลงหรือไม่ลงไพ่หกไม้คือคนที่ได้รับชัยชนะเรียบร้อยแล้ววิกตอรี่ เป็นคนที่เป็นนักสู้มากๆเป็นคนที่สู้จริงเอาจริงทำจริงหกไม้ไม่ขี้โม้ ทำจริงเอาจริงลุยจริงไม่ว่าคุณจะเลือกทำอะไรก็ตามและพลังงานคุณเนี่ย ใครเขาก็เห็นนะว่าเก่งหกไม้อะ มีแต่คนตาบอดเท่านั้นแหละที่จะไม่รู้ว่าคุณเก่งหรือคนที่กลัวว่าคุณจะเก่งกว่าเด่นกว่าพลังงานหลักเป็นที่รู้จัก โด่งดังโจษจันมากๆเป็นคนที่โด่งดังมากมีชื่อเสียงมาก แทบทุกวงการ ไม่ต่ำกว่า6วงการอะที่รู้จักคุณอะไพ่หกไม้ ตัวตนคุณ ใครจะฟาดกับคุณ King of Pentacles King of Pentacles มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคง abundant มาก มีฐานของความมั่นคง เป็นคนที่มีความมั่นคงจากข้างในเลย เกิดมาพร้อมความอุดมสมบูรณ์ แล้วคนกลุ่มที่พยายามต่อต้านคุณ ต่อต้านคุณ เขากลัวอะไรคุณ เขากลัวอะไรคุณ เขากลัวว่าถ้าคุณทำสิ่งนี้สำเร็จ คุณจะร่ำรวยมาก มั่งคั่งมาก King of Pentacles บอกเลยไม่ว่าคุณเลือกทำอะไรอยู่ตอนนี้ สิ่งนี้แหละ จะทำให้คุณเป็นที่รู้จัก มีชื่อเสียงเด่นดังในวงสาธารณะ วงสังคมออนไลน์ ได้รับการยอมรับ King of Pentacles นำมาซึ่งความมั่งคั่งความ abundant คนกลุ่มนี้กลัวว่าคุณจะรวย แซงหน้าแซงตา กลัวว่าคุณเนี่ยจะโด่งดังมีชื่อเสียงมากกว่า กลัวว่าคุณจะได้รับการยอมรับมากกว่า เขาก็เลยพยายามต่อต้านคุณ เห็นไหมไพ่เจ็ดดาบ แอบทำอะไรลับหลัง ไอ้คนกลุ่มนี้ไม่ค่อยกล้าทำต่อหน้าหรอก จะเหมือนพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมารอบกัดอย่างนี้เหรอ ใช้ศัพท์เนาะ หมารอบกัดอ่ะ คือเขาจะไม่กล้าทำอะไรต่อหน้าคุณเลย เพราะเขารู้ว่าถ้าเขามาประจันหน้ากับคุณตรงๆอ่ะ หกไม้นี่คือ ไม่ระบุเพศนะ ต่อให้คุณเป็นเพศหญิงคุณก็ไม่ได้กลัวใคร นี่คือพลังงานคุณ และไพ่เดอะซัน เห็นไหม คุณเกิดมาเพื่อเปล่งแสง คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำตัวเล็กตัวน้อย และคุณไม่ได้ตัวเล็กตัวน้อยค่ะ เดอะซัน จุดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่งพลังงานชีวิต empowerment คุณเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ คุณเกิดมาเพื่อ เป็นพลังงานชีวิต เป็นโค้ช เป็น empowerment ให้กับผู้คน คนกลุ่มนี้เขากลัวว่าคุณเนี่ยจะได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงมากกว่า ไพ่เดอะซันยังไงคุณก็มีชื่อเสียงค่ะ อะไรก็ไม่สามารถฉุดคุณได้แล้วตอนนี้ บอกเลย ไพ่เดอะซันมายืนยันเนาะ ชื่อเสียง ในวงสังคม ความรู้ความสามารถความเก่งของคุณกำลังจะเป็นที่ประจักษ์ บางคนก็เป็นที่ประจักษ์เรียบร้อยแล้ว คนบางกลุ่มเขาถอยให้คุณเรียบร้อยแล้ว แต่จะมีคนบางกลุ่มเท่านั้นน่ะ เจ็ดดาบที่อยู่ลับๆอ่ะ อยู่ในที่ลับๆ แล้วก็พยายามทำอะไรบางอย่าง เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้คุณได้เปล่งแสง ไม่ให้คุณได้เปล่งประกาย เพื่อให้คุณไม่ได้เป็นที่รู้จักบางคนก็คือผ่านสื่อนี่แหละ เช่นการตั้งใจปิดกั้นสื่อของคุณ ไม่ให้สื่อของคุณแผ่ออกไป พวกนี้พวกกระจอกทั้งนั้น ไม่มีความรู้ความสามารถที่จะแข่งขัน ก็ใช้วิธีสกปรก นั่นคือวิธีคนกระจอก คนเจ๋งๆกันน่ะ เขาสู้กันด้วยอะไร ความรู้ความสามารถ ทักษะ แล้วคนเจ๋งๆพวกนี้เขาไม่ได้กลัวคู่แข่งค่ะ เขาชอบด้วยซ้ำ แต่ขอให้คู่แข่งคนนั้นคือเก่งจริง เจ๋งจริง ใช้ทักษะเฉพาะด้านจริงๆ ใช้แบบความรู้ความสามารถจริงๆ ไม่ใช่เจ็ดดาบที่แบบว่า นินทาว่าร้าย ใส่ร้ายป้ายสีเลื่อยขาเก้าอี้อย่างเงี้ยอันนี้คือวิถีคนกระจอก วิถีคนกระจอกซึ่งถามว่าเขาทำอะไรคุณได้ไหมเขาก็ทำไม่ได้หรอกเขาแค่ ทำให้สิ่งที่คุณทำน่ะมันเสียเวลาช้าลง อย่างเช่น คุณต้องเป็นที่รู้จักนานแล้วงานคุณมันต้องแบบไปสู่เวทีโลกเวทีสาธารณะนานแล้วแต่ไอ้พวกเนี้ยมันพยายามปิดกั้นสื่อคุณไม่ให้เขาเห็นไม่ให้เขาแบบ ไม่ให้เป็นที่ประจักษ์อ่ะนั่นแหละที่มันทำ ที่พวกมันทำ อัศวินเหรียญแล้วก็เด็กดาบไหมเขากลัวอะไรเขากลัวความเด็ดขาดของคุณเด็กดาบคือ เวลายกดาบขึ้นมาเนี่ยคือแบบว่า เอาจริงอ่ะเอาจริงอ่ะอัศวินเหรียญเอาจริงอ่ะ ใครขวางทางนี่ กระเด็นนะคะ ไพ่สองถ้วยเขากลัวในความที่นี่สองถ้วยบางคนมีคน support ดี คุณมีคน support ดีนะคุณมีคน support ดีไพ่สองถ้วยมีคนที่รัก support และเข้าใจคุณแล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันคุณด้วยอ่ะ คุณมีทีมที่ดีอ่ะนะสิ่งที่เขากลัวคุณคือคุณมีทีมที่ดี คุณมีทีมที่ดี โอ้ Empress เขากลัวอะไรคุณกลัวความเป็นตัวแม่ของคุณ Empress ตัวแม่ของแล้วก็มีราชาดาบเนาะตัวแม่ตัวแม่ไม่ใช่ตัวลูก ตัวแม่แปลว่าอะไร ตัวแม่แปลว่าไม่เกรงใจหน้าไหนนะจ๊ะ เขากลัวคุณเพราะอะไร เขาถึงพยายามต่อต้าน เขารู้ว่าคุณเป็นตัวแม่ เขาไม่ได้ต่อต้านเพราะคิดว่าคุณเป็นเด็กกระจิบจ้อยล่อยอะไรเขารู้อยู่แล้วว่าคุณคือตัวแม่แต่แรก เขาก็เลยกลัวว่าความเป็นตัวแม่ของคุณมันจะไปแบบ ครอบไอ้ความเป็นกระจิบกระจ้อยของเขาอะความตัวเล็กตัวน้อยของเขาอะ small small แต่คุณอะ super big so big เขารู้ดังนั้นเขาต้องรวบรวมทีมโดยใช้ พลังงานผู้ชายค่ะเพราะว่าผู้หญิงไม่สามารถฟาดกับคุณได้ พลังงานผู้หญิงเนี่ย ไม่ใช่คู่แข่งคุณแล้วพลังงานผู้หญิงไม่ใช่คู่แข่งคุณแล้วดังนั้นคนกลุ่มนี้ต้องรวบรวมพลังงานบุรุษเพศชายหยางค่ะแต่ผู้ชายเหล่านั้นคือตุ๊ดค่ะกระเทยค่ะ เขาต้องรวบรวมผู้ชายเยอะๆเพื่อมาล้มคุณเพื่อมาล้มผู้หญิงคนนี้ซึ่งผู้หญิงคนนี้ ถ้าเขาเป็นคนธรรมดาเขาจะรวบรวมผู้ชายเยอะแยะทำไม เขาสิ่งที่เขาทำน่ะมันบ่งบอกความกระจิบกระจ้อยร่อยของพวกเขาเข้าใจเนาะ คนที่เขารู้ตัวเองว่าตัวเองเจ๋งอ่ะ เขาไม่ไป เสียเวลาเล่นกับคนกระจิบกระจ้อยกระล่อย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 หรอก Empress กับหกไม้แล้วก็ราชาเหรียญ เข้าใจไหมคนที่เขารู้อยู่แล้วว่าตัวเอง powerful คนที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองมันเจ๋งอ่ะคนที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองแบบ ยิ่งใหญ่อ่ะเขาไม่ไปเสียเวลาเล่นกับจิ๊บกับจ้อยกับล่อยหรอก เข้าใจเนาะนั่นแหละ ดังนั้นคนกลุ่มนี้ต้องพยายามรวบรวมคน มากๆเพื่อมาล้มล้างหรือต่อต้านคุณเพื่อมาต่อต้านคุณ ในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณเป็นซึ่งสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นนี่ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย สิ่งที่คุณทำมีแต่อะไรช่วยคนpower คน empower คนให้กำลังใจคนเขาทำไม่ได้ด้วยซ้ำ เขาทำสิ่งที่คุณทำไม่ได้ด้วยซ้ำทำได้แต่ต่อต้านเพราะรู้ว่าตัวเองไม่มีประสิทธิภาพที่จะทำ ไม่มีประสิทธิภาพที่จะทำ